นี่ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ มาเด้อ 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 ว้าว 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 ดูก่อน ถ้าเกิดยายกินข้าวเสร็จ ถ้าเกิดมันบอกว่าพายุจะเข้า คอยดู ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น กินข้าวกินปลาเสร็จ ยายจะมาเก็บ เพราะว่ามันอะไรนะ มันสว่างนาน สว่างจนถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอ่ะเพื่อนๆ ก็มาเก็บได้เนาะ นี่ได้เวลาแล้ว พยากรณ์อากาศดีนะ ที่ยายถ่าย ลมมา พายุเข้า ดู ยายว่าจะย่าง จะได้ย่างเปล่า ไม่ได้ย่างก็ใส่เตาอบเอา ดูก่อน พายุเข้าตอนเย็น ตอนกลางวันร้อน 31 องศา นี่มาแล้วจ้ะ เริ่มมืดมาแล้ว โอ้ ดู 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 เพื่อนๆ ดู ดู ลม เฮ้ย พยากรณ์อากาศแม่นมากเลย <laughs> ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมง ยายอุตส่าห์ว่าเห็นแดดร้อนมากเลย 31 องศา ว่าจะปิ้งย่าง แหม ไม่มีวี่แววว่าจะตกเลยดู คืนนี้ตกทั้งคืน ก็โชคดีไป สวนต้องการน้ำ ร้อนมากเลยเมื่อ โอ้ย ยายว่าจะเก็บไอ้ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ ไอ้สตรอเบอรี่ กลางวันจะเก็บก็ร้อนเกิน แล้วก็ตอนเช้าก็มัวแต่ทำไก่ พอไปเมื่อกี้ไปเก็บแค่พอกินมา โอ้โห แดดร้อน ไม่คิดว่าจะตกด้วยนะ เพราะว่าแบบแดดจ้าไม่มีวี่แววเลย โอ้ มันตกจริงๆ แต่เขาบอกพายุเข้า แต่วันนี้วันเดียวนะ แต่โชคดีถ้าตกแบบนี้ก็โอเคอยู่ แบบว่าถ้ามาแบบลมเมื่อกี้เหมือนตอนเมื่อกี้ กลัวลูกเห็บ แบบนี้ไม่เป็นไร ตกมาเลยแบบนี้ เดี๋ยวไก่ยายจะเอาใส่เตาอบเลย จะย่างโครงไก่ ไม่ได้ย่างแล้ว ใส่เตาอบเอา ฝนจะตกก็ไม่กลัวจ้า <laughs> ฝนจะตกก็ไม่กลัวจ้า มาย่างกัน โครงไก่กับตับ ถึงฝนจะตก ถึงแดดจะออกก็ไม่เป็นไรจ้า โครงไก่ โครงไก่ <laughs> ไม่เป็นไร อยากกินก็ไม่เป็นไร กินอะไรก็ได้กิน <laughs> อยากกินอะไรก็ได้กิน เพื่อนๆ ความสุขนี่แหละชีวิตของเรา แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากมาย อยากกินอะไรก็ทำกิน เอากิ่งไม้นั่นแหละมาเผา เผา เผาเนี่ย ง่ายดี ไม่ต้องใช้ถ่าน ใช้ถ่านมัน เขาเรียกอะไรนะ มันไม่มีขี้เถ้า เราเผาอันนี้ขี้เถ้ามันกลบถ่านเรานะ เลยย่างง่าย เหมือนมันไปเรื่อยๆ มันไม่ร้อนมากนะ ไปเรื่อยๆ กางร่มย่างไก่ เพราะว่าอยากกิน ตอนแรกว่าจะหมักไว้เลยเนาะ ว่าจะฝนตกว่าจะใส่เตาอบ ไม่อบหรอก ย่างในร่มก็ได้ ย่าง นี่ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ มาเด้อ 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 ว้าว ว้าว ว้าว